สวัสดีครับพี่พี่เป็นเพื่อนน้องน้อง,องทุกท่านครับกับผมไพเตนานา,นานคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภาูมิพลอะดุจเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสาหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านผมจะมาบอกพี่เพื่อนเพื่อนหน่อยนะครับเหรียญน,นี้ปีพศนี้ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่าน แต่ที่ผมจะบอกนี่คือจุดซื้อขายครับท่านจะซื้อขายกันยังไงนั้นมันอยู่ที่ท่านกับคุณรับซื้อครับท่านท่านจะขายยังไงแล้วเขาจะรับซื้อ,อยังไงนั้นต้องตกลงกันเองนะครับท่านสาหรับผมแล้วมาแนะนําบอกที่จุดขายแค่นั้นเองนะครับท่านสาหรับลีนี้เ็เต็มๆแล้วครับสองถึงสามจุดครับท่านที่จะซื้อขายกันนะครับจะไม่ใช่เหรียญแปลกแบกแนวอะไรแล้วน,นะครับก็ปกติธรรมดานั้นแหละแต่มันม,มีอะไรอยู่บางอย่างอยู่ในนี้นะครับท่านเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เป็นเลี้ยมแบบสองสีตัวติดครับนี่ครับจิวปนิเกิอยู่ด้านหนอกสตวนั้นในก็สีทองล้วนๆนะครับยังไม่ได้ทําการล้างครับแต่เลนนี้รู้สึกว่าจะเงาว่าคสรควรเลยครับสวยงามมากนนยครับแบบนี้ครับหายากมากครับมาดูขอบเฟืองครับเลนนี้ครับป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหครับสุดยอดครับคมตัดเจ๋อมากเลยครับนี่ครับก็มีระยบุบระบี้ตามขอบเลี่ยมปกติธรรมดาของเลนที่ผ่านมาใช้แน่นนะครับท่านหลุดมือแล้วต้องเอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับการสึกเลาก็มีครับนิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับบ้าไมอะไรนะครับท่านโอ้โหโย สุดยอดกับหายากมากกับแบบน,นี้ครับมาดูด้านหลังครับปอเป็นปีปศเลยนะครับประเทศไทยอักษรบิวทําขึ้นมาเพื่อพริการทางสายตาพอ,อตองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านปีปศนี้ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่านแต่จุดขายไม่ได้อยู่ที่จํานวนการผลิตนะครับท่านมันอยู่ที่ตรงหนึ่งแล้วจะบอกนิดหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับท่านสมตกุการคือพระปางอัลลบ้านบาัตอรุณรลาดวลาลามครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้พยาพญาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็10บบาทอลิบิกนะครับสำหรับปีพศะ5 5 1นห้านี่ยนะครับท่านความกวาม้วางของเรียนอยู่ที่26มิลิเมตรน้ำหนัก8.5กร,รัมจำนวนการผลิตครับ179่ร้เดิเาล้านหนึ่งหห่้าันสามร้อเหรียญนะครับท่านหนึ 9, 5, 360่งร้ยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งหกห่้าพันสามร้อยหกสิบเหรียนะครับส่วนในรดับยุนซีนั้นคอยอยู่ที่เหรียญละ5้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับจุดขายครับมาดูจุดขายครับจุดแรกนี่ครับนี่ครับดูวีไ้ไปเลยครับไปเรียนไ้แตกหรือเรียญซ้ําขอบนี้แล้วครับนี่เห็นชัดเจนเลยครับสามขอบไหมดูวีไ้เลยครับเนี่ยชัดเจนเลยครับที่ปลายปากกาพุ่มจี้อยู่นี่ครับนี่ครับสามขอบครับนี่แหละจุดแรกครับที่มีราคาที่สูงออาการนะครับตรงนี้แล้วครับจุดที่สองมาดูตรงนี้ครับขอบเหลี่ยมนี้ครับรู้สึกว่าจะสูงครับที่นี่เกิมุมด้านนอกดีครับเห็นไหม สูงมากเลยครับฝั่งนี้ครับฝั่งประเทศไทยส่วนพังฝั่งนี้ครับเล็กนิดเดียวครับแท้จะหาไม่เจอเลยครับเห็นไหมไม่มีเลยครับเนี่ยนี่ครับจุดที่สองนะครับอยู่ตรงนี้แล้วครับราคาก็จะอยู่แบบนี้นะครับมาจุดที่สามด้านนี้ครับอืมาดูด้านนี้ครับมันสลับกันหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยมาดูด้านหลังนี้ครับนี่ครับตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยสีทองจะใหญ่กว่ามากเลยครับเนี่ยเห็นไหม ใหญ่มากเลยครับที่ทองเป็นปกติครับแล้วฝั่งนี้ก็เล็กนิดเดียวครับแจ้จะมองไม่เห็นเลยครับเนี่ยสามจุดแค่นั้นนะครับอันตรายมากครับถ้าใครมีอยู่ระวังตัวให้ดีนะจะสมไปหาท่านแน่นอนเลยนะครับ